สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันทางช่อง HugSpoil นะคะ วันนี้แอดมาสปอยหนังจีนเรื่องกว่าจะรัก Almost Love ภาพยนตร์รักโรแมนติกในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นในสมัยเรียนม.ปลาย จนไปถึงวัยทำงาน โจชานเด็กหนุ่มเรียนดีแต่ไม่สุงสิงกับใคร และเจียวหยางเด็กสาวที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีแต่เรียนไม่เก่ง ความแตกต่างของทั้งคู่ก่อให้เกิดเป็นความรักขึ้นได้ยังไง เราไปรับชมกันเลยค่ะ ที่ชานเมืองเล็กๆติดชายฝั่งทะเล นางเอกเจียวหยางได้กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดอีกครั้ง เธอมองดูคู่รักที่วิ่งหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน ทำให้นึกถึงอดีตสมัยที่ยังเรียนม.ปลายอยู่ที่นี่ ในตอนนั้นพระเอกโจชานก็ได้ย้ายจากปักกิ่งมาเรียนที่นี่ และที่แห่งนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกเขาได้เจอกันครั้งแรก ในขณะที่นางเอกและเพื่อนชายเหวินไห่ได้จุดดินไฟฉลองเปิดร้านซีดี แต่จู่ๆดินไฟก็เกิดระเบิดขึ้น ทั้งสองจึงช่วยกันดับไฟกันอย่างทุลักทุเล จนเหวินไห่เกือบจะถูกรถย้ายบ้านของพระเอกชนเข้า แต่โชคช่วยรถเกิดไปโดนถังน้ำ ทำให้กองไฟดับไปในทันที และขณะที่ทั้งสองฝั่งกำลังโต้เถียงกันอยู่ มิตรภาพเล็กๆก็เกิดขึ้นมาระหว่างนางเอกกับพระเอก ทั้งสองยิ้มให้กันอย่างเป็นมิตร หลังจากที่หมดเรื่องวุ่นวายมาทั้งวัน นางเอกก็ไปหายาย ยายตกใจแล้วถามว่า ตายแล้วนี่แกไปทำอะไรมา ยังกับลูกแมวตกน้ำแน่ นางเอกบอก หนูไปมีเรื่องมา แล้วสองคนยายหลานก็หยอกล้อกันอย่างมีความสุข เช้าวันใหม่ นางเอกรีบวิ่งมาที่ห้องเรียนอย่างเร็ว เหวินไห่ที่ถูกยืนทำโทษอยู่ก็ยิ้มอย่างดีใจที่เห็นเธอมา อาจารย์ถาม เกิดอะไรขึ้น นางเอกอ้างว่า หนูเจอหญิงตั้งครรภ์ระหว่างทางอาจารย์ก็ถามต่อ อธิบายมาซิว่าเกิดอะไรขึ้นกับชุดของเธอ นางเอกบอกว่า เมื่อวานหนูโดนรถบรรทุกทำน้ำสกปรกสาดใส่ นางเอกพูดจบเพื่อนๆก็หัวเราะกันลั่นห้อง สุดท้ายก็ถูกทำโทษให้ยืนนอกห้องคู่กับเหวินไห่ พระเอกที่ยืนรายงานตัวอยู่หน้าชั้นพูดแบบสีหน้าจริงจังว่า ถ้าสิ่งที่เธอพูดเป็นความจริงล่ะครับ ทุกคนนิ่งไปรวมทั้งนางเอกด้วย หลังเลิกเรียนขณะที่พระเอกเดินกลับบ้านก็นึกถึงคำเตือนของเพื่อนบางคนว่านายอย่าหลงเชื่อเธอเด็ดขาด คนอย่างเธอเนี่ยดีแต่พูดจาเหลวไหล มาสายแล้วยังบอกว่าตัวเองเจอหญิงตั้งครรภ์ ชุดนักเรียนสกปรกก็อ้างว่าโดนรถบรรทุกทำน้ำสกปรกสาดใส่ เธอน่ะมีฉายาว่าถังขยะนะ พระเอกเหมือนอยากจะพิสูจน์อะไรบางอย่าง เขาเดินตามนางเอกไปแล้วถามว่าเธออยู่ที่นี่เหรอแต่นางเอกกลับถามเขา เธอเอาแผ่นหนังไหม มีทั้งหนังรักหนังแอคชั่น แล้วแม่พระเอกก็เดินถือขยะกองโตมา พอพระเอกจะไปช่วยถือแม่กลับบอกว่าไม่ต้อง เดี๋ยวมือแกจะเลอะเอา พระเอกเห็นอุปกรณ์วาดรูปของเขาอยู่ในกองขยะก็ตกใจ นี่แม่จะทำอะไรน่ะแม่บอกว่าแกไม่วาดแล้วจะเอาไว้ทำไมของพวกนี้ทำให้แกวอกแวกห้ามเก็บไว้พระเอกนิ่งไปแล้วก็ช่วยแม่ทิ้งขยะพอทั้งคู่ไปแล้วนางเอกก็ออกมามองที่กองขยะอย่างสงสัยเช้าวันใหม่พระเอกมาหาอาจารย์ที่หน้าบ้านพักแต่ดันโดนน้ำสกปรกจากหลังคาหยดใส่ก้นกางเกงบ้าจริงเขารีบเอาหนังสือปิดก้นแล้วเดินเข้าห้องน้ำไปแต่ห้องน้ำเจ้ากรรมก็ดันปิดป้ายกำลังซ่อมแซมซะอีกไหนๆก็ไหนๆละขอล้างรอยเปื้อนออกก่อนละกันแต่พอพระเอกได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังจะออกจากห้องส้วมเขาก็รีบเข้าไปหลบอีกฝั่งทันทีนางเอกเปิดประตูออกมาก็เดาได้ว่าคงมีคนต้องการความช่วยเหลือเธอเลยใจดียื่นผ้าอนามัยให้นี่นี่นี่เอาไปพระเอกรับมาแล้วก็นั่งยิ้มขำ พอทั้งคู่ออกมาจากห้องน้ำก็โดนภารโรงต่อว่ายกใหญ่ทั้งสองเลยรีบชิ่งไปทันทีพระเอกเดินไปอย่างเร็วนางเอกวิ่งตามมาเธอก้มเก็บผ้าอนามัยให้นี่ของคุณพระเอกมองเธอแล้วพูดว่าไม่ควรเกี่ยวข้องด้วยจริงๆเขารีบเดินไปต่อนางเอกก็เดินตามมาติดๆจนพระเอกถามแบบรำคาญว่าทำไมเอาแต่ตามฉันล่ะนางเอกก็ส่งชุดให้เขากางเกงนายเปียกแล้วปิดไว้เถอะ พอเหวินไห่เห็นเข้าก็ไม่พอใจเขาขี่จักรยานมาพร้อมกับพรรคพวกนักเลงแล้วถามพระเอกแบบหาเรื่องว่าเหยียบจมูกฉันใช่ไหมพระเอกทำหน้างงฉันเหรอเหวินไห่บอกตอนนี้กางเกงของฉันอยู่ที่ตัวนายนางเอกบอกตอนนี้กางเกงนายอยู่ที่ฉันต่างหากล่ะเหวินไห่ไม่ยอมแพ้ได้นายเอาของฉันไปเป็นของตัวเองแล้วยังมาเดินโอ้อวดอีกฉันขอบอกนายไว้วันนี้ฉันจะดวลตัวต่อตัวกับนายพี่น้องลุยแล้วนักเลงคนหนึ่งก็เดินมาถ่มน้ำลายต่อหน้าพระเอกไม่พอยังทำเป็นซัดเสื้อลงบนพื้นแต่ดันไปซัดลงตรงรอยน้ำลายตัวเองมันเสียหน้าก็เลยหันไปด่าลูกน้องคราวหลังก็ช่วยรับหน่อยสิพระเอกแอบขำแล้วนักเลงคนนั้นก็กำคอเสื้อพระเอกแต่ดันไปกำโดนเข็มกัดทิ่มจนเลือดออกโอ๊ยนี่แกเล่นสกปรกใช่ไหมใช้อาวุธลับเหรอพวกเราจัดการ ในขณะที่กำลังชุลมุนกันอยู่พระเอกก็เกิดประทับใจในความกล้าหาญของนางเอกแล้วอยู่ๆเสียงของผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ก็ตะโกนมาว่านี่พวกเธอทำอะไรน่ะอยู่ชั้นไหนกันพระเอกรีบบอกว่าอยู่ม หก ห้องสามอาจารย์ผู้ช่วยบอกอยู่ม หก แล้วยังจะมายกพวกตีกันอีกนางเอกรีบแก้ตัวว่าเปล่ายกพวกตีกันพวกเราแค่แลกเปลี่ยนความรู้กันค่ะหวนไห่รีบเสริมทัพว่าใช่ใช่ใช่ครับพวกเราแค่แลกเปลี่ยนความรู้กันแต่อาจารย์ไม่เชื่อพระเอกเลยยืนยันว่าพวกเขากำลังจะทำ inkjet กราฟฟิตี้กันนางเอกมองไปที่ฝาผนังแล้วบอกใช่ใช่ร้านใหม่ของเถ้าแก่กำลังปรับปรุงเลยให้พวกเราวาดอะไรเพื่อดึงดูดลูกค้านะคะ เหวินไห่รีบบอกใช่เถ้าแก่ร้านนี้เรียกพวกเขาให้มาช่วยวาดรูปให้แล้วอาจารย์ก็บอกว่าถ้ามีพวกเธอคนไหนสักคนวาดออกมาได้จริงๆฉันถึงจะเชื่อคำพูดไร้สาระพวกนี้พระเอกเลยเดินไปหยิบกระป๋องสีมาพ่นใส่ที่ผนังทุกคนตกตะลึงในฝีมือการวาดของเขาเสร็จแล้วนางเอกก็บอกให้เซ็นชื่อที่ผนังด้วยเธอวิ่งไปสเปรย์เป็นรูปดวงดาวและบอกกับพระเอกว่าดวงดาวของโจชานสว่างไสวทั้งสองยิ้มให้กันกับผลงานของตัวเอง หลังจากที่ทั้งคู่กลับมาถึงที่หน้าร้านพระเอกก็เห็นแม่ของเขาเดินถือถุงมาเขาถามแม่ว่ากำลังจะไปไหนแม่บอกจะเอาของไปให้ครูประจำชั้นสักหน่อยได้ยินมาว่ารายชื่อเด็กที่จะได้รับการแนะนำเรียนต่อน่ะเขาเป็นคนตัดสินแม่ตั้งใจจะทำให้เต็มที่นะพอแม่ไปแล้วนางเอกก็รีบยื่นถุงให้พระเอกฉันเอามาคืนให้นายแล้วนะพระเอกบอกว่าไม่เอาแล้วเพราะไม่มีอะไรจะต้องให้วาดอีกนางเอกรีบบอกมีสิมีเยอะด้วยเอาไปเถอะ เธอพาเขาเข้าไปในร้านแล้วบอกว่าที่หุ้มกล่องซีดีพวกนี้ฉันเผาทิ้งไปหมดแล้วนายดูสิมันทำการค้าไม่ได้เลยฉันเลยคิดออกอยู่วิธีหนึ่งจะหารูปในเน็ตมาให้นายช่วยวาดให้หน่อยจะเอาไปแขวนไว้หน้าร้านเพื่อดึงดูดลูกค้าไว้รอทำเงินได้เมื่อไหร่ฉันจะมีส่วนแบ่งให้นายด้วยพระเอกบอกฉันอายุยังไม่ถึงสิบแปดเลยจะมาจ้างฉันมันผิดกฎหมายนะนางเอกบอกว่างั้นฉันไม่ให้เงินนายก็ได้แต่พระเอกยังไม่ยอมตอบตกลงนางเอกเลยถามว่าเพราะอะไร แล้วในที่สุดพระเอกก็ยอมวาดรูปให้เธอเช้าวันต่อมาเหวินไห่ก็มาตะโกนเรียกนางเอกที่หน้าร้านเจียวหยางเปิดประตูหน่อยฉันอยากจะบอกเธอว่าแผ่นหนังบางเรื่องเด็กอย่างเราเราดูไม่ได้นะแต่จนแล้วจนรอดผลตอบรับของการเปิดร้านวันแรกดีมากมีลูกค้าส่วนใหญ่เป็นผู้ชายนางเอกดีใจรีบมาหาพระเอกเธอถือเงินโชว์ให้เขาดูอย่างดีใจ ในวันต่อมาพระเอกก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายมาจากด้านนอกเป็นบรรดาลูกค้าของนางเอกที่มาโวยวายหาว่าสินค้าไม่ตรงปกนางเอกเลยถามว่าดูจบหรือยังแต่ลูกค้าจิ๊กโก๋ก็ยังโวยวายหาว่าร้านของเธอไม่มืออาชีพสุดท้ายพวกเขาก็ได้นั่งดูหนังแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ไม่หยุดด้านพระเอกก็ถามนางเอกว่านี่เราเข้าขายโฆษณาเท็จหรือเปล่านางเอกบอกอย่างมั่นใจเป็นเพราะนายอยู่ภายใต้การดูแลของฉันถึงได้วาดรูปออกมาดีเกินคาดไงล่ะพวกนี้ถึงได้อินกับหนังมากดูสิร้องไห้ไม่หยุดเลยนางเอกมองดูรอยที่แขนตัวเองแล้วบอกว่าเอ๊ะดูนี่สิเหมือนกับหน้ายิ้มเลยเมื่อเช้าฉันโดนน็อตตรงประตูกดทับเอาน่ะพระเอกเลยเอาปากกามาวาดรูปดาวให้เธอนางเอกจ้องหน้าเขาแล้วพูดว่าขนตานายยาวจังเลยพระเอกตอบกลับแบบเขินๆว่าเออเธอน่ะฟันหน้าขาวมากเลยทีนี้นางเอกเป็นฝ่ายเขินมั่งทั้งคู่เลยแก้เขินด้วยการหันไปมองพวกจิ๊กโก๋อินหนังแทน ที่ในห้องเรียนจู่ๆก็เกิดไฟดับมืดสนิททุกคนพากันวิ่งแตกตื่นพระเอกบอกนางเอกว่าจะออกไปรอข้างนอกทั้งคู่มองดูฝูงชนที่วิ่งกันอยู่ด้านนอกพระเอกพูดขึ้นมาว่าฉันไปสมัครมาละนางเอกถามอย่างแปลกใจสมัครอะไรเหรอพระเอกบอกว่าไปสมัครแข่งขันศิลปะมามันอาจจะไม่ได้คะแนนเพิ่มแต่ว่ามันมีคุณค่ามากและฉันเองก็อยากลองทำมานานมากแล้วแถมคนที่มาตัดสินยังเป็นศิลปินที่ชอบมากอีกด้วย นางเอกดูเหมือนไม่ได้ตั้งใจฟังที่เขาพูดแต่เธอกลับถามเขาว่าปกติดวงตานายเป็นประกายแบบนี้เหรอพระเอกถามแบบงงๆฉันแค่มองเธอเฉยๆเองนะงานนี้ทั้งคู่จึงมีเขินไม่น้อยแต่แล้วจู่ๆแม่พระเอกก็เปิดไฟแล้วเดินพุ่งมาหาทั้งสองพระเอกตกใจถามว่าแม่มาทำอะไรแม่ลากตัวพระเอกออกไปแล้วพูดว่าแกไม่อายคนแต่ฉันอายนางเอกบอกว่าฟังเธออธิบายก่อนแม่พระเอกโกรธฉีกรูปวาดในมือนางเอกทิ้งแล้วถามว่านี่แกวาดรูปอะไรกันแล้วฉันจะบอกกับพ่อแกยังไงเธอมองหน้านางเอกแล้วหาว่าเป็นตัวถ่วงความเจริญของลูกชายเธอเธอบอกกับลูกชายว่ารู้ไหมว่าตอนสอบกลางภาคเธอเคยฉีกข้อสอบของเพื่อนรักเธอด้วยทำเอาเขาสอบต่อไม่ได้เหวินไห่ฟังไม่ได้รีบเข้ามาแก้ตัวแทนนางเอกว่าคุณน้าพูดไร้สาระอะไรแต่แม่พระเอกกลับท้าว่าถ้าเธอพูดโกหกเธอจะยอมขอโทษเลยเธอหันไปบอกกับลูกชายว่ามีแต่ถังขยะเท่านั้นที่จะคลุกคลีกับถังขยะได้นางเอกโกรธที่โดนดูถูกเธอรีบวิ่งหนีไปทันที ในคืนนั้นขณะที่นางเอกกำลังนอนร้องไห้พระเอกก็ได้เมสเสจมาขอโทษเธอแทนแม่ของเขาในตอนเช้าทั้งคู่ก็ได้มาเจอกันที่ริมหาดแล้วนางเอกก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนนั้นว่าฉันน่ะเป็นคนฉีกข้อสอบของเพื่อนรักฉันเองแหละเพราะไม่อยากให้เพื่อนฉันต้องถูกกดดันจากคะแนนสอบและต้องกลายเป็นโรคซึมเศร้าแต่สุดท้ายฉันก็ช่วยเธอไม่ได้อยู่ดีเพราะเพื่อนฉันต้องเข้าสอบใหม่ตามความต้องการของพ่อแม่และหลังจากนั้นเธอก็ย้ายโรงเรียนไปและไม่เคยติดต่อกันอีกเลยการช่วยเหลือของฉันก็เป็นอันสูญเปล่าเสียดายแย่พระเอกบอกไม่หรอกถ้าฉันมีเพื่อนแบบเธอฉันคงโชคดีมากกว่านางเอกบอกอย่ามาปลอบใจฉันเลยตัวเองก็มีปัญหาใหญ่รออยู่ไม่ใช่หรอพระเอกเลยบอกว่าฉันคิดดีแล้วและจะไม่มีวันเสียใจทีหลังอย่างแน่นอนหลังจากนั้นทั้งสองก็กลายเป็นคนสนิทกันโดยมีเหวินไห่คอยเป็นก้างอยู่ตลอดจนใกล้ถึงวันสอบทั้งคู่ต่างตั้งใจอ่านหนังสือช่วงระหว่างนั้นนางเอกก็แอบส่งอุปกรณ์วาดรูปให้พระเอก เวลาผ่านไปนางเอกก็เอาผลสอบมาอวดยายเก้าสิบหกคะแนนเก่งไหมยายยายยิ้มอย่างดีใจให้ตายสิเก่งจริงๆหลานฉันแล้วนางเอกก็เล่าว่าเมื่อก่อนหนูอ่านหนังสือไม่เคยเข้าหัวเลยแต่ตอนนี้ในหัวกลับกลายเป็นเสียงของอีกคนเหมือนกับเขามาอ่านหนังสือให้เธอฟังไม่ว่าฟังอะไรก็เข้าหัวทุกอย่างเลยยายดีใจ อย่างนี้ต้องให้รางวัลสักหน่อยว่าแล้วยายก็ยกขาเป็ดสองอันเป็นรางวัลให้กับเธอและหลังจากที่อากาศดีๆมาหลายวันอยู่ๆก็เกิดพายุฝนกระหน่ำพระเอกแอบเอาอุปกรณ์วาดรูปโยนลงทางหน้าต่างรอจังหวะที่แม่เผลอแล้วก็รีบเดินออกจากบ้านแม่ครับผมไปก่อนนะที่ด้านล่างนางเอกคอยส่งอุปกรณ์วาดรูปให้พอพระเอกไปถึงสนามแข่งศิลปะก็พบว่าตัวเองดันลืมเอาใบสมัครมาด้วยเขาพยายามขอร้องผู้คุมแข่งขันว่าขอวาดรูปก่อนแล้วค่อยเอามาให้ทีหลังได้ไหมเพราะจะไม่ทันเวลาแต่ผู้คุมไม่ยอมพระเอกเลยตัดสินใจย้อนกลับไปเอาใบสมัครแต่โชคดีที่ตอนนั้นนางเอกเอาถังขยะคลุมหัวแล้วเอาใบสมัครมาให้เขาได้ทันเวลาพอดีพระเอกก็เอาถังขยะคลุมหัวออกไปรับเธอมาทั้งสองเข้ามาในห้องแข่งขันด้วยกันพอได้เวลาพระเอกก็ตั้งใจวาดรูปให้สมกับความพยายามของนางเอกที่อุตส่าห์เอาใบสมัครมาให้เขาจนได้ จนในที่สุดพระเอกก็วาดรูปเสร็จวันนั้นพายุลูกใหญ่มากทำให้ฝนตกหนักหนาวสั่นไปทั้งตัวแต่ในความทรงจำของผมมันมีแต่ความอบอุ่นขนาดที่ว่าตอนนี้ก็ยังอุ่นอยู่และอุ่นมากด้วย ในวันประกาศผลสอบพระเอกบอกแม่ว่าผมสอบได้แม่ดีใจมากในระหว่างที่กำลังเดินกลับแม่บอกว่าตอนนี้ก็ห่างจากบริหารธุรกิจที่ลูกฝันไว้อีกไม่ไกลเหลือแค่กรอกแบบฟอร์มเท่านั้นแหละแล้วพระเอกก็บอกแม่ว่าคืนนี้อยากจะกินปลาแม่เห็นด้วยเออจริงสิจะได้บำรุงสมองแล้วแม่ก็เดินไปหาซื้อปลามาให้พอแม่ไปแล้วนางเอกก็โผล่ออกมาหาเขาทุกอย่างจบหมดแล้วนายรู้สึกยังไงบ้างพระเอกบอกไม่ใช่หรอกเขาจับมือเธอไว้ฉันไม่ได้รู้สึกว่ามันจบลงแต่ว่ามันเป็นการเริ่มต้นต่างหากแล้วพระเอกก็คว้าตัวเธอเข้ามาจูบ วันเวลาผ่านไปทั้งคู่ก็ได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัยพระเอกกับนางเอกมาเจอกันนางเอกบอกว่าฉันซื้อของทอดกับเบียร์มาพระเอกถามว่าไม่มีหลอดแล้วจะกินยังไงนางเอกบอกใครว่าไม่มีล่ะแล้วเธอก็หยิบใบต้นหอมออกมา มาฉันจะทำให้ดูแบบนี้ไงกรูกรูกรูใช้หัวหอมแล้วยิ่งอร่อยเลยพระเอกงงเธอแน่ใจเหรอว่าจะดูดได้นางเอกบอกเหวินไห่สอนเคล็ดลับนี้ให้ฉันน่ะพระเอกงอนพวกเธอเจอกันเหรอนางเอกรีบบอกว่าพวกเราเรียนห่างกันแค่ตึกเดียวเองไม่ต้องดื่มและทิ้งไปเลยก็แล้วกันแล้วทั้งสองก็วิ่งออกไป ในตอนใกล้ค่ำพระเอกก็บ่นว่ามีรถก็ไม่นั่งจะเดินให้ได้นางเอกว่าก็เราสองคนอยู่ห่างกันตั้งเกือบครึ่งเมืองรักทางไกลฉันก็เลยอยากจะอยู่กับนายให้นานกว่านี้หน่อยจะบอกอะไรให้นะฉันน่ะชอบความรักแบบที่ต้องเอาชนะความลำบากไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมสถานที่ก็ไม่เป็นใจ อยากได้คนอยู่ด้วยก็ไม่มี ทั้งโลกอยากจะแยกเราออกจากกัน เพราะงั้นความรักของเราต้องยิ่งใหญ่เข้าไปอีก พระเอกบอกแยกจากกันอะไร แม่ของฉันก็พูดไปเรื่อย อย่าไปเก็บมาใส่ใจเลยนะ นางเอกบอกว่าเรื่องนั้นฉันลืมไปแล้วล่ะ แล้วสรุปนายจะดื่มไหมเนี่ย พระเอกบอกฉันไม่อยากดื่มตามเหวินไห่ ฉันจะดื่มตามวิธีของฉัน ว่าแล้วเขาก็คว้าตัวเธอเข้ามาจูบ ในช่วงเวลาที่เรียนมหาวิทยาลัยเป็นช่วงเวลาดีๆของทั้งคู่ที่ได้มาเจอกัน มีเวลาให้กัน ทำให้ทั้งสองคนรักกันมาก จนกระทั่งวันที่พระเอกต้องมาจัดงานทัศนศิลป์ ซึ่งพ่อของเขาก็ได้มาที่งานนี้ด้วยเช่นกัน พ่อบอกว่าบังเอิญผ่านมาก็เลยแวะมา ตอนนี้แกทำพวกนี้อยู่เหรอ พระเอกบอกพ่อว่าเดี๋ยวจะมีประชุมหัวข้อพิเศษ ผมจะเป็นผู้บรรยาย พ่อถามว่าแกอยากให้ฉันโกรธใช่ไหม ได้ยังแม่แกอีก เพื่อที่จะมาเส้นทางนี้ถึงกับไม่ยอมไปเรียนบริหารธุรกิจ และในระหว่างที่รอเวลาบรรยาย นางเอกก็เมสเสจมาว่าเดี๋ยวจะมากินข้าวด้วยกัน พระเอกเลยตอบตกลง และเมื่อใกล้ถึงเวลา คนส่งอาหารก็โทรมาบอกพระเอกว่าสั่งอาหารแล้วทำไมถึงไม่บอกที่อยู่ให้ชัดเจน พระเอกปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนสั่ง แต่คนส่งอาหารยืนยันว่าเป็นชื่อเขาที่สั่ง พระเอกเลยบอกให้วางที่ประตูก่อน คนส่งก็เถียงว่าประตูนี้มีที่วางซะที่ไหนกัน รีบมาเอาไปเลย พระเอกเลยตัดสินใจออกไปเอา แต่พอจังหวะจะเดินกลับเข้างาน เขากลับไม่มีบัตรผ่านประตู รปภ.เลยไม่ให้เข้าไป พระเอกเลยต้องไปขอร้องคนขายบัตรว่าเป็นทีมงานให้ช่วยออกบัตรให้ก่อนได้ไหม แต่คนขายดันบอกให้เขาไปต่อคิวกว่าพระเอกจะได้บัตรก็เลยเวลาบรรยายไปแล้ว พอเขาเข้ามาในห้องจัดงานก็ต้องตกใจ เพราะที่บนหน้าจอกำลังเล่นวิดีโอส่วนตัวของเขากับนางเอกอยู่ ทุกคนในงานต่างตกใจกับภาพตรงหน้า พระเอกรีบไปปิดโน้ตบุ๊กทันที ผู้ช่วยทำหน้าเจื่อนแล้วบอกว่าเธอปิดไม่เป็น ผู้ช่วยบอกว่าได้เวลาแล้วแต่ยังไม่เห็นเขามา เธอก็เลยอาสาช่วยเปิดให้ก่อน แต่เห็นหน้าเดสก์ท็อปมันขึ้นมาว่าเรื่องที่สำคัญที่สุด เธอก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเรื่องงานเธอรีบขอโทษเขา พระเอกเครียดจนเลือดกำเดาไหล หลังจากนั้นก็โดนอาจารย์ต่อว่ายกใหญ่ และในขณะที่พระเอกกำลังจะเดินกลับ นางเอกก็วิ่งมาหา พระเอกหันมายิ้มให้เธอแล้วก็เดินต่อ นางเอกตกใจถามว่าเลือดกำเดานายไหลอีกแล้วหรอ น้ำที่ฉันต้มให้ดื่มไปหรือยัง ถ้ายังไม่ดีขึ้นไปหาหมอกันไหม พระเอกบอกเธอแบบหน้านิ่งว่า เธอไม่ต้องมาสนใจฉันแล้ว นางเอกถาม หมายความว่าไง วันนี้นายไปเจออะไรมาใช่ไหมพระเอกบอกไม่มีอะไร ไม่เกี่ยวกับเธอ เป็นฉันเองที่จัดการตัวเองไม่ดีพอ โอกาสเป็นเด็กฝึกงานไม่มีอีกแล้ว เธอไม่ต้องมาสนใจฉันแล้วล่ะ นางเอกพูดว่านายไม่บอกอะไรฉันเลย แล้วฉันจะรู้ไหม ฉันควรจะทำยังไง นายช่วยบอกฉันหน่อยสิ พระเอกบอกมีหลายๆเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องพูด พูดไปมันก็ไม่มีประโยชน์ ทั้งสองยืนเถียงกัน จนนางเอกบอกว่า ฉันเข้าใจมาตลอดว่ามีคนหนึ่งที่จะอยู่เคียงข้างฉันได้ แค่นั้นมันก็พอแล้วไม่ใช่หรอพระเอกหันมาพูดว่าเจียวหยาง ทำยังไงถึงจะนับว่าเป็นการอยู่เคียงข้าง มันไม่ใช่แค่เธอที่เป็นคนตัดสินใจ ถึงแม้ตอนนี้เราจะคบกันอยู่แต่เธอก็มีชีวิตของตัวเองเหมือนกันฉันก็มีชีวิตของฉันเองฉันมีความรู้สึกว่าต้องใช้ชีวิตของตัวเองให้ดีๆถึงจะเป็นการรับผิดชอบต่อคนรักนางเอกอึ้งไปที่จริงแล้วเป็นฉันเองที่คิดผิดตั้งแต่ต้นฉันคิดว่าเป็นการแบ่งเบาภาระแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นภาระพระเอกบอกให้ไปคุยกันต่อที่บ้านแต่นางเอกกลับบอกว่าเราไม่ต้องมาเจอกันอีกแล้วแล้วเธอก็หันหลังเดินออกไปพระเอกตะโกนเรียกเธอแต่นางเอกไม่สนใจเขาหลังจากเหตุการณ์วันนั้นนางเอกก็แต่นอนร้องไห้คอยดูแต่โทรศัพท์ว่าพระเอกจะโทรมาหรือเปล่าในขณะที่พระเอกก็มีสาวๆมาคอยดูแล take care เขาจนวันหนึ่งนางเอกเห็นรูปที่พระเอกถ่ายกับบรรดาเพื่อนๆเธอเรียกเพื่อนเธอมาดูแล้วถามทั้งน้ำตาว่านี่ดูสิเขาโอบเอวของผู้หญิงคนนั้นอยู่ใช่ไหมเพื่อนบอกว่าเธอไม่ต้องดูแล้วเอวใครมีรูปร่างแบบนี้น่ะ ในระหว่างที่เลิกกันมันสร้างความทรมานให้ทั้งคู่มากนางเอกเอาแต่ซึมเหม่อแล้วก็ร้องไห้จนตาบวมทุกวันจนในวันหนึ่งขณะที่นางเอกกำลังเดินอยู่ก็มีคนมาขอร้องให้เธอช่วยรับช่อดอกไม้จากเจ้าสาวให้หน่อยในทีแรกนางเอกปฏิเสธแต่พอเจ้าสาวขอร้องเธอเธอเลยตอบตกลงพอเธอเห็นเจ้าสาวเธอก็น้ำตาไหลออกมาจนกระทั่งช่อดอกไม้ถูกโยนออกมาตรงหน้าเธอพระเอกก็เข้ามารับไว้นางเอกเห็นเขาก็ร้องไห้จากนั้นทั้งคู่ก็มานั่งรถกลับด้วยกันและถือโอกาสปรับความเข้าใจกันอีกครั้ง จนเวลาผ่านไปทั้งคู่ก็เรียนจบและทำงานหลังเลิกงานนางเอกก็กลับมาบ้านด้วยความเหนื่อยล้าพระเอกทำแผลที่เท้าให้แล้วบอกว่าวันเกิดของภรรยาทั้งทีแถมยังต้องมาเปลี่ยนไฟล์บินอยากรีบกลับมาฉลองวันเกิดกับเธอสุดท้ายก็ดีเลย์นานขนาดเค้กที่สั่งไว้ก็รับไม่ได้แล้วนางเอกบอกต่อไปพวกเราก็อย่าไปนั่งสายการบินนี้ละกันพระเอกแย้งว่าแต่คะแนนสะสมแลกเป็นตั๋วหนังได้ทั้งปีเลยนะนางเอกบอกต่อไปฉันจะออกเงินเองพระเอกนิ่งแล้วพูดว่าคงต้องพึ่งเธอแล้วล่ะจากนั้นเขาก็หยิบสร้อยคอเส้นเล็กๆสวมให้เธอนางเอกถามว่านายยังจำได้อีกเหรอพระเอกบอกแน่นอนอยู่แล้วภรรยาพูดเองจะลืมได้ยังไงนางเอกแกล้งถามว่าเสร็จหรือยังเห็นชัดเลยว่าเธอไม่ชำนาญพระเอกบอกนั่นเป็นเพราะฉันรักเดียวใจเดียวจากนั้นทั้งสองก็ฉลองวันเกิดกันด้วยพายแอปเปิลที่แตกจนเละนางเอกอธิษฐานในใจว่าหวังว่าความรักของพวกเราจะราบรื่นหวังว่ายายจะมีสุขภาพแข็งแรงและคำขอข้อที่สามเธอได้แต่หวังว่าในปีหน้าพระเอกจะสวมแหวนแต่งงานให้เธอและขอให้มันเป็นจริงด้วยเถอะในวันต่อมานางเอกก็มีความสุขกับการได้ห้องทำงานใหม่และตำแหน่งใหม่ เธอให้คำมั่นกับผู้จัดการว่าฉันจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอนผู้จัดการชวนเธอไปเลี้ยงฉลองกันในวันพรุ่งนี้นางเอกบอกว่าพรุ่งนี้เธอติดนัดคือว่าฉันจะไปกินข้าวกับแฟนค่ะผู้จัดการยิ้มงั้นเธอก็เลือกวันมาก็แล้วกัน ส่วนพระเอกก็ได้ย้ายเข้ามาทำงานในออฟฟิศใหม่ เพื่อนบอกว่านี่คือโต๊ะทำงานของนาย ต่อไปจะจัดมาให้ครบนะ แล้วทั้งสองก็มาติดต่องานกับประธานซุน ทันทีที่ประธานซุนเดินออกมาจากห้องประชุม เหล่าเป่ยก็รีบเข้าไปถามว่า เออประธานซุนครับ แต่ประธานซุนบอกว่าขอตัวก่อน พอดีไม่ว่าง คนขับรถไม่สบายเลยต้องไปรับลูกเอง ไว้คุยกันวันหลังละกันนะ เหล่าเป่ยรีบถามขึ้นว่า งั้นครั้งหน้าคุณจะมีเวลาตอนไหนครับ เธอบอกว่าน่าจะเป็นอาทิตย์หน้า เหล่าเป่ยบอกว่าเวลากระชั้นชิดเกินไป พระเอกเลยขออาสาช่วยไปรับไปส่งลูกให้เธอ จนวันหนึ่งพระเอกเอ่ยปากถามประธานซุนว่าพรุ่งนี้ก็วันจันทร์แล้วพวกเรามีโอกาสจะได้ร่วมงานไหม ประธานซุนบอกเขาตรงๆว่า คืออย่างนี้นะ ฉันคิดว่าบริษัทพวกคุณอย่ามัวแต่มองโครงการใหญ่ๆพวกนั้น ควรเริ่มต้นด้วยสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในมือก่อน ยังไงก็ขอบคุณมากนะ แล้วพระเอกก็มีข้อเสนอว่าก่อนที่เธอจะหาคนขับรถได้ เขาจะขอช่วยไปก่อน ก็เหมือนกับที่คุณพูด มีอะไรที่ทำได้ ผมก็จะทำ ในด้านของหน้าที่การงาน ดูเหมือนว่านางเอกจะโชคดีกว่าพระเอกมาก มีหลายครั้งที่พระเอกเกือบจะถอดใจ หลังจากที่เขากลับมาถึงและนั่งรอนางเอกอยู่หน้าบ้าน นางเอกก็กลับมา พระเอกถามว่าทำไมเพิ่งกลับมาล่ะ นางเอกบอกฉันต้องทำโอทีด่วนน่ะ ผลสรุปลูกโป่งที่จัดแสดงไม่มา ฉันก็เลยเปลี่ยนขยะให้เป็นประโยชน์ นี่ไง เธออวดลูกโป่งให้เขาดู พระเอกยิ้ม นางเอกถามว่าไม่เชื่อเหรอ พระเอกบอกเชื่อสิ แต่ตอนนี้ในใจเขาทั้งเหนื่อยและล้าจนนางเอกรู้สึกได้ และบอกเขาว่าได้ร่วมงานกับประธานซุนก็ถือว่าโชคดี พระเอกแย้งว่ามันง่ายอย่างนั้นที่ไหนกันล่ะ บอกว่าไม่ทำก็ไม่ทำ จะใช้ชีวิตต่อจากนี้ยังไง ครอบครัวนี้ใครจะเป็นคนดูแล นางเอกบอกไม่อยากเห็นนายเป็นแบบนี้ แล้วการมีฉันอยู่จะไปมีความหมายอะไร นี่คือครอบครัวของพวกเรา ใครหาเงินได้เยอะคนนั้นก็เลี้ยงครอบครัวไปก่อน ไม่ได้หรือไง พระเอกนิ่งไปแล้วพูดว่า เธอถนัดเปลี่ยนขยะให้เป็นประโยชน์ เขาโยนลูกโป่งในมือเธอออกไป แล้วถามว่า แต่มันจะลอยได้ไหมล่ะ นางเอกได้แต่ยืนอึ้งไปที่เห็นเขาเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นเวลาเธอเลิกงานกลับมาก็จะไม่เจอกับพระเอก บ่อยครั้งที่เธอต้องนอนคนเดียว พระเอกก็เอาแต่ทำโอทีจนไม่มีเวลาได้เจอกัน ได้แต่คุยกันทางโทรศัพท์ ซึ่งกว่าพระเอกจะกลับ นางเอกก็ออกไปทำงานแล้ว พวกเขาใช้ชีวิตกันไปแบบนี้ทุกวันทุกวัน จนวันหนึ่งนางเอกได้รับข่าวร้ายว่ายายของเธอป่วยหนัก ในขณะที่พระเอกเองก็เอาแต่ทำงานอย่างหนัก พอเขาได้รับข่าวดีว่าผู้ดูแลโครงการกำลังจะมา พระเอกก็เร่งทำงานเพื่อเตรียมตัวเป็นผู้บรรยาย แล้วเขาก็ได้รับข่าวร้ายว่ายายของนางเอกกำลังป่วยหนัก ที่รักฉันกลัวมากเลย พระเอกบอกมีฉันอยู่ไม่ต้องกลัวนะ นางเอกบอกเขา นายต้องมาให้ได้นะ พระเอกรับปากเธอว่าเขาต้องมาแน่ นางเอกร้องไห้อยู่ที่ข้างเตียงยายในขณะที่พระเอกกำลังเร่งทำงานหามรุ่งหามค่ำที่โรงพยาบาลหมอบอกนางเอกว่ายายอาการหนักมากและอาจจะไม่รอดในคืนนี้เธอนั่งมองดูยายและร้องไห้ออกมาอย่างเสียใจในตอนเช้าขณะที่พระเอกกำลังจะไปบรรยายตามที่นัดหมายเพื่อนก็โทรมาบอกว่าไม่ต้องไปแล้วเพราะเขาเปลี่ยนเวลาเป็นพรุ่งนี้แทนพระเอกตกใจนัดกันไว้วันนี้ไม่ใช่เหรอพระเอกเลยขอเลื่อนนัดเพราะพรุ่งนี้ติดธุระด่วนเพื่อนเขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกแล้วย้ำว่านายอย่าทำพังช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะโครงการนี้สำคัญมากพระเอกถึงกับอึ้งไปจากนั้นเขาก็โทรหานางเอกแต่ตอนนั้นนางเอกรีบไปเอาของบางอย่างที่บ้านยายทำให้เธอไม่ได้รับโทรศัพท์พอนางเอกกลับมาที่โรงพยาบาลอีกครั้งยายของเธอก็สิ้นใจแล้วเธอนั่งร้องไห้อยู่จนเวลาผ่านไปพระเอกก็ยังไม่มาแต่มีเมสเสจเข้ามาว่าอีกสักพักจะไปหาหลังเสร็จงานแล้วพระเอกก็รีบมาหานางเอกที่บ้านแต่ไม่มีใครอยู่พอเขาโทรหาเธอนางเอกก็ปิดเครื่องเขานั่งรอเธออยู่จนถึงเช้าแล้วนางเอกก็มาพระเอกจับมือเธอเจียวหยางนางเอกหันมายิ้มทั้งน้ำตาแล้วดึงมือเธอกลับจากนั้นเธอก็หันหลังเดินไปโดยไม่สนใจเขาพระเอกได้แต่ยืนอึ้งไปหลังจากนั้นนางเอกก็ดูห่างเหินกับพระเอกมากเหมือนต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำงานจนในที่สุดนางเอกก็ตัดสินใจเลิกกับพระเอก หนึ่งปีต่อมานางเอกก็ได้มางานนิทรรศการศิลปะที่นี่เธอก็ได้พบกับพระเอกอีกครั้งทั้งสองทักทายกันพระเอกถามว่ามาเดินเล่นถึงนี่เลยเหรอนางเอกบอกเธอตั้งใจมาเพราะเห็นโปรโมทในเน็ตแล้วพระเอกก็บอกเธอว่าต่อไปนิทรรศการจะจัดขึ้นที่ห้องโถงใหญ่ในห้างของเรา นางเอกพูดว่าห้างของเราสุดยอดมากพระเอกขอบคุณเธอจากนั้นทั้งสองก็ขึ้นรถไฟฟ้าด้วยกันพระเอกถามว่าเดี๋ยวเธอจะไปไหนต่อนางเอกบอกว่าฉันมีนัดกินข้าวกับลูกค้าพอประตูเปิดนางเอกก็รีบวิ่งออกไปพระเอกเห็น power bank ของเธอตกก็รีบโยนออกไปให้เธอแต่นางเอกดันวิ่งกลับเข้ามาพระเอกตกใจฉันนึกว่าเธอลงแล้วนางเอกบอกก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันมีนัดกินข้าวกับลูกค้าต่อทำไงล่ะทีนี้แบตฉันเหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีธุระต่ออีกเป็นกองพระเอกบอกว่าแบตของฉันก็เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แล้วทั้งสองก็เดินไปด้วยกันเหมือนกับตอนสมัยที่ยังคบกันอยู่จนมาถึงที่ที่เคยรอรถด้วยกันนางเอกบอกพระเอกว่าไม่ต้องไปส่งแล้วพระเอกตอบตกลงแล้วนางเอกก็ถามว่าโจชาติเราเจอกันมานานแค่ไหนแล้วพระเอกบอกแปดปีกว่านางเอกยิ้มนานมากเลยนะในตาของเธอคลอไปด้วยน้ำตาฉันจะไปแล้วนะต่อไปนายต้องดูแลตัวเองให้ดีพระเอกบอกเธอเองก็เหมือนกัน แล้วนางเอกก็กอดพระเอกไว้ทั้งสองกอดกันด้วยความอาวรณ์สุดท้ายทั้งคู่ก็แยกย้ายกัน สองปีต่อมาหลังจากที่นางเอกเดินออกมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตเธอก็ได้รับข้อความจากพระเอกว่าอาทิตย์หน้าเขาจะแต่งงานแล้วนางเอกถึงกับอึ้งไปแล้ววันแต่งงานของพระเอกก็มาถึงเหวินไห่ก็ได้พาครอบครัวมาร่วมยินดีกับพระเอกด้วยภายในงานอบอวลไปด้วยความชื่นมื่นในขณะที่นางเอกก็กำลังยืนทำใจอยู่ที่ริมหาดในเมืองที่เธอกับพระเอกเคยเจอกันครั้งแรกสุดท้ายเธอก็ตัดสินใจมาร่วมยินดีกับพระเอกในงานแต่งเมื่อก่อนฉันเคยคิดว่าการเดินทางที่สวยงามที่สุดในโลกคือการเดินเข้าไปในใจของคนรักแต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าการเดินทางที่สวยงามที่สุดในโลกคือการเดินผ่านวันเวลากับคนที่เรารักไปด้วยกันล้มลุกคลุกคลานความทรงจำที่ไม่เคยลืมความอ่อนแอความหมดหวังหรือแม้แต่ความโกรธเคืองเหมือนบทเรียนที่ไม่มีคำตอบเรียนรู้ที่จะตกหลุมรักอีกฝ่ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าเรียนรู้ที่จะรักตัวเองอีกครั้งผิดหวังอีกครั้งแต่เราก็พยายามต่อสู้อย่างหนักเพื่อมันวันนี้ที่นี่ฉันรับปากว่าจะไม่ร้องไห้เพราะฉันไม่เสียดายอะไรอีกแล้วขอให้นายมีความสุขนะโจชาน ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะแม้จะไม่สมหวังในความรักแต่อย่างน้อยก็เรียนรู้ที่จะได้รักรักใครชอบใครก็ถนอมความรักไว้นะคะเพื่อจะได้ไม่เสียใจในภายหลังแต่ถ้ารักแอดชอบแอดก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามทางช่อง HugSpoil เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะสวัสดีค่ะ